ไพร่คือใคร ลักษณะของสังคมไทยสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น ช่วงรัชกาลที่ 1 ถึง 3 ราวพุทธศักราช 2325 ถึง 2394 ยังคงเป็นสังคมศักดินา ไพร่คือสามัญชนทั่วไปที่ต้องมีสังกัด โดยถือว่าไพร่เป็นสมบัติของเจ้านาย และเจ้านายจะให้ความคุ้มครองไพร่ แลกเปลี่ยนกับการที่ไพร่มีหน้าที่เป็นแรงงานรับใช้ให้เจ้านายของตน วิธีการระบุสังกัดทำโดยการสักเลข คือสักข้อมือด้วยหมึก เป็นข้อความหรือสัญลักษณ์เพื่อระบุว่าไพร่คนนี้เป็นของนายคนใด นายหรือมูลนาย หมายถึงผู้ควบคุมกำลังคน ไล่ตั้งแต่พระมหากษัตริย์ เชื้อพระวงศ์ ขุนนาง ลดหลั่นกันตามลำดับศักดินา มูลนายคนหนึ่งก็ต้องขึ้นสังกัดต่อมูลนายที่สูงกว่าเป็นขั้นๆ โดยมีพระมหากษัตริย์อยู่สูงสุดของมูลนายทั้งหมด ไพร่เป็นสถานะที่เปลี่ยนแปลงได้ ถ้าไพร่ขายตัวก็กลายเป็นทาส ส่วนทาสหากไถ่ตัวเป็นไทก็กลายเป็นไพร่ได้